สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ กับบรรยากาศเย็นๆนะคะ วันนี้ ฝนตกนะคะ อากาศดีมากเลย ฝนตกแบบนี้ชอบนะคะ ตกแบบไม่มีฟ้ามีลมนะคะ บรรยากาศปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้าเย็นสบาย ว่าจะออกไปหาพ่อเสมนะคะ ฝนมาออกไปไม่ได้เลย ตอนนี้พ่อเสมอยู่แปลงหญ้ายังไม่กลับเข้ามาเลย โอ้แม่ต่ายของเราได้เล่นน้ำฝนแล้ว นานๆจะได้เล่นน้ำฝนนะคะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าฝนตกแบบนี้มันจะไม่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ มันจะมีฟ้ามีลม แต่วันนี้ตกแบบสวยงามมาก ไว้เด็กหน่อยสิยืนรับแล้ว เฮ้ยบรรยากาศดี พี่ปีว่าหนูง่วง ฮ่าฮ่าฮ่า น้องบอน้องน้องดาวหนีบบอลพี่ปีหนีบไม้เด้อค่ะเด้อนี่ อ่า เพื่อน น้องบอลโอ้ยน้องดาวกกบอลพี่ปีกกไม้นะคะ บรรยากาศเป็นตานอนค่ะพี่ปีเอ้ย คงจะเย็นสบายดีค่ะวันนี้เพราะว่า ปลูกหญ้า อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ ฝนซาลงกว่านี้จะออกไปหาพ่อศีลแล้วค่ะ กำลังเตรียมตัวออกไปนะคะ แต่ฝนก็มาตกซะก่อน บรรยากาศน่านอนมากเลยค่ะ โทรไปบ้านเมื่อกี้ที่บ้านทำไมไม่ตกเนาะข้าวจะได้สวยๆหน่อย อ่าฝั่งทางนู้นฝนตกไหมคะ แม่แม่ เอฟ ซี ทางไหนฝนตกบ้างคะตอนนี้ ฮะ ฝนตกบ่ข่อยโทรมาหาเจ้าพะนะ พี่นวลโทรมาตอนไหนหนูคือบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ แสดงว่าฝนตกอ่ะหนูบ่ได้ยินน่ะ หรือว่าหนูคุยโทรศัพท์กับลูกอยู่ ตกพ่อไปปล่อยพ่อเย็นเย็นม่วนๆนี่แหละค่ะดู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 แม่ต่ายแม่ต่าย โหนไม่เล่นแล้ว มันถึงน้ำฝนบัดนี้ปกติขั้นได้บัดนี้ ฝนตกบดบดเปียกแม่ตายเลยนี่ แม่ตายว่าตกมาแห้งๆพ่อเย็นเย็นแน่ ยังไม่เปียกเลยว่าสั่นฝนตกไม่ทั่วเลย <laughs> น้ำบ่เปียกทั่วตูเลย ว่าจะพาไปปลูกหญ้าด้วยกันนะคะแต่ฝนก็ตกนะคะพอดี คงจะไหลที่สวนหญ้าไม่ได้นะคะเพราะว่าฝนตกกลัวโทรศัพท์เปียก <laughs> ส่งมาทางนี้แน่พนา ค่อยค่ะฝนนะทางนี้ร้อนมากโอ้ เย็นนะคะวันนี้เย็นมากเลยบรรยากาศดีมาก บรรยากาศแบบนี้ไปปลูกหญ้านี่อยู่ได้เบิดมือ โอ้ยชุ่มชื่นชุ่มชื่น เย็นบ่แม่ตาย ถ้าถ้าถ้าเปียกหมดตัวนี่เขาจะนอนเล่นเลยนะคะนี่แม่ตาย อันนี้เปียกแค่ข้างหลัง โอ้ยโยโย อยากเล่นน้ำฝนบ่นี่ ฮะ หนูอยากเล่นน้ำฝนไหมคะ ดีนะที่เมื่อเช้าพ่อเอาเข้ามาไว้ข้างในก่อน ไม่งั้นคงได้เล่นน้ำฝนแน่เลย <laughs> มาค่ะมามามา บรรยากาศดีเพิ่นก็พากันพักผ่อนละวะมื้อนี้ บรรยากาศเป็นใจเด้อค่ะมื้อนี้ นอนดูทีวี บึง สวัสดีค่ะครูเจี๊ยบ ทางนู้นเรียนออนไลน์ไหมคะครูเจี๊ยบ แต่น้องเป้น้องโอ๊ตเรียนออนไลน์แล้วนะ เมื่อเมื่อวานไปเรียนอยู่แต่วันนี้หยุดแล้วก็ คงจะเปิดวันจันทร์นะคะเปิดวันจันทร์ กรุงเทพร้อนมาก แดดสุดยอดเลย สวัสดีค่ะพี่เจน เอ่อหนูเพิ่งจะออกว่ากำลังจะออกไปนะคะ เตรียมรถเตรียมอุปกรณ์แล้ว เตรียมปุ๋ยเตรียมจอบ ฝนมาเลยออกไปไม่ได้เลยติดฝนอยู่ค่ะนี่รอให้ฝนซาลงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะออกไปเหลืออีกอีกประมาณรถหนึ่งนะคะ หนุนหญ้าอยู่ใต้กอไผ่นะคะ เหลืออีกประมาณรถหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าพ่อเสมก็ได้ขนไปแล้วค่ะรถหนึ่ง ป่านนี้พ่อเสมเพิ่นคือสิเย็นสบายอยู่ล่ะพุ่นอยู่ป่าหญ้าพุ่น ข้าวก็บ่ทันได้กินได้นั่น ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพ่อเสม บ่แม่นหิวข้าวละติป่านนี้คนแฮ่งแต่หิวข้าว ขอนแก่นครึ้มๆฝนตกยินเรียนค่ะพะนะ อ๋ออยู่ที่บ้านเขาเรียนออนไลน์แล้วนะคะอยู่ที่บ้านคุณครูให้ อ่า หนังสือให้สมุดการบ้านแฟ้มมาทำการบ้านที่บ้านเอาค่ะ หญ้า หญ้าหญ้า บ่แม่นหญ้าหวานค่ะหนูปลูกนี่หญ้าบาน่านี่ หญ้านี่แบบนี้นี่หญ้าแบบนี้ หญ้าหวานน่ะหนูตัดเอาลำไว้ ไปปลูกปลูกที่บ้าน ตัดตัดลำหญ้าหวานไว้ไปปลูกที่บ้าน สวัสดีค่ะพี่มาลี วิมองมอง ตัวอะไรเดินบนทาง ออนไลน์ก็ต้องไปสอนที่โรงเรียนอยู่ดีค่ะอ๋อ อันนี้คือครูให้แฟ้มการบ้านมาทำที่บ้านเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าไหนนะหน้าแปดถึงหน้าสิบสอง ฮ่า วันนี้อดเที่ยวอีกแล้ว ไม่ได้เลาะอีกแล้ว เดี๋ยวรอตอนเย็นๆนะคะคนสวยเดี๋ยวค่อยเดินออกกำลังกาย <laughs> แมนค่ะพี่นวลเพิ่นมาเฝ้ากันดีโพดดอกนึง <laughs> ไปไหนเราไปด้วยว่าซั่น เห็นช้างเล่นก็อยากเล่นกับช้างนั่นเนี่ย เอ่อเอ่อฝนเริ่มจะซาแล้วเดี๋ยวก็จะได้ออกไปช่วยพ่อศิล ปลูกหญ้าค่ะไปกลบหญ้า พอดีเลยค่ะว่างลำหญ้าไว้ฝนตกมาใส่ โรยปุ๋ยแล้วก็กบไว้โอ้โห วันนี้สิได้ออกสวยๆงามๆ ปีปีคือบ่นอนลงลูกบ่ง่วงติ หืม เย็นเย็นเย็น เย็นสบายดี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยง่วงนอนแล้ว หาวนอนแล้ว <laughs> โอ้ย ง่วงอยู่จ้าพะนะ เดี๋ยวถ้าเงียบเงียบนี่คงจะนอนนะคะนี่บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ พี่ปีเราชอบนอน โอ้ยฝนตกแล้วอย่าบอกเด้อว่าสิเอาเด้อ บรรยากาศนะคะดูนะคะครึ้มมืดครึ้มครึ้มไปหมดเลย มืดมืดไปหมดเลย ฟ้าขาวฟ้าขาว พอเสมเล่าคนบ่หูอยู่พี่นวล อ่าหนูบอกว่าอย่าสุดไถหลาย มันพอได้ตัดกินอยู่ ต้นกล้วยโดนฝนไหมค่ะก็เลยงามนี่กำลังตัดจะออกหน่วยอีกเด้นั่น เพิ่งจะเป็นลูกอีกนะคะนั่น ต้นกล้วยแต่ว่ามันไม่ใช่กล้วยน้ำว้ามันเป็นกล้วยส้ม กล้วยอะไรพี่ปีเราก็กินนะคะนี่กำผาบ่เหลือกนมพนา กินทุกอย่างกล้วยหักมุกกล้วยส้มกล้วยไข่ เอ่อกล้วยเล็บมือนางพี่ปีบอกมีมีเยอะไหมว่าสัน ปีกินได้จ้า <laughs> มึงเนี่ย เอาใหม่ไปเหน็บขาไว้อยู่ โอ้ย แนวเล่นเลย โอ้ตอนแรกพ่อสิมว่าปลูกหญ้าเสร็จจะไปตัดไม้มาให้ลูกนะคะคงจะไปไม่ได้แล้วนะคะนี่ฝนตกเพราะว่าต้นไม้มันลื่นนะคะ คงจะขึ้นต้นไม้ไม่ได้ แมนค่ะพี่นวลกล้วยหยังก็กินเบิดพี่ปี ว่าแต่มีพี่ปีกินได้ทุกอย่าง แต่กล้วยกล้วยก็เริ่มจะออกผลเยอะแล้วนะคะนุ่น ไอ้เครือนั่นหนูตัดออกเมื่อวานนี่พี่นวล ใหญ่มากแล้ว แต่หวีมันไม่เยอะมีประมาณหกหวีแต่ว่าหวีใหญ่ลูกใหญ่ด้วย นอนลงเล่นเลยแม่ตาย หลุมขุดไว้นั่นละ น้ำขังอยู่นอนเลย สวัสดีค่ะพี่พิสมัย จ้าก็แก่แก่มากเลยมัน มันสุกคาเครือเลยแหมพี่นวล สุก สุกคาเครือหนูก็ตัดออก เพราะว่าเอาไว้บ่ได้เดี๋ยวนกจะมากินหมด เมื่อวานก็ได้ได้กล้วยกับคุณพี่นิสารัตน์นะคะ ท่านสั่งกับน้องมิ่งมาให้พี่ปีนะคะก็ได้ใส่ยาให้กินค่ะยามเช้า ก็ขอบคุณพี่นิสารัตน์มากๆนะคะขอให้พี่นิสารัตน์หายป่วยเร็วๆนะคะ ให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเร็วๆเหมือนเดิม แม่นค่ะพี่นวลทุกมื้อนี่แฮ่งแต่แพงคัก เอ่อช่วงนี้ยิ่งโควิด ของยิ่งขึ้นราคานะคะช่วงนี้ไม่ว่าอะไร ขึ้นหมดทุกอย่างเลย สวัสดีพี่มาลีสวัสดีค่ะฝน ตกไม่ไม่แรงค่ะตก ตกพอแต่เย็นๆบ่เปียกฮอดหลังแม่ต่ายหมดนะ น่าดูนะคะ เปียกแค่ครึ่งเดียว <laughs> อีกครึ่งครึ่งส่วนล่างไม่เปียก เปียกแต่ข้างบน ฝนตกเย็นมากค่ะเย็นเย็นบรรยากาศครึ้มวันนี้ อากาศดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้แม่ต่ายเล่น น้ำฝนไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาหญ้าให้ แม่นพี่นวลเฮ็ดให้คัน เพราะว่ามันบ่ว่าแต่ช้างบ่ว่าแต่คนค่ะถ้าฝนตกแค่นี้นะคะมันจะยิบยับยิบยับ ถ้าเปียกนะ มันจะคัน นี่เด้น้อยๆนี่บ่คันบ่ ฮะ ว่าจั่งใดคะ คุณเอาไม้เหน็บไว้เพื่อ <laughs> ฮะ อาจารย์หลั่นจันหลั่นจันหลั่นจันเร็ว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  จันหลั่นจันจันหลั่นจัน อะเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง มื้อนี้ล่ะสิได้จันแหล่นจันอยู่ในกกหลักนี่ บ่ได้ไปไสดอก พรุ่งนี้พ่อพ่อคงจะพากันไปตัดอ้อยนะคะตอนเช้านะคะ สงสัยวันนี้ตอนเย็นปลูกหญ้าเสร็จต้องได้ตัดหญ้ามาไว้ด้วย เพราะว่าเตรียมพร้อมพรุ่งนี้ พ่อเสมจะได้ไปตัดอ้อยแต่เช้า เพิ่นสิไปหาผู้สาวป่าอ้อยอีกเด้บัดนี้ หมู่พ่อๆนี่ แม่นค่ะ พี่นวลวันก่อนก็ตัดอ้อยในน้ำนะ มันเป็นน้ำ ตัดยากมาก ดีที่ว่าอ้อยมันไม่ค่อยล้มอ่ะ มันไม่โค้ง มันไม่งอ อ้อยมันตรงอยู่เมื่อวันก่อน แต่เมื่อวานพ่อเลินกับตาเจ๊กไปดูมา ไม่รู้ว่าได้ตรงไหนนะ อ้อย พรุ่งนี้แหละพ่อพ่อจะไปตัด เอ่อ ไปตัดตอนเช้า โอนพ่อเสมมาแล้ว ไปตัดตอนเช้าตอนเย็น ก็คงจะเป็นพ่อเจ๊กไปเอาหญ้ามาไว้นะคะ เพราะว่าวันพฤหัสเราก็จะเข้าเรียนกัน พ่อเสมมาแล้ว เฮ้ย ปกติได้ยินเสียงรถนี้จะครางนะเนี่ย จะร้องนะเนี่ย แต่วันนี้ทำไมไม่ร้อง หรือว่าแม่อยู่ด้วย ถ้าได้ยินเสียงรถมานี่จะดีใจ เอาคือว่าเข็นไปอีก หรือว่าเต็มที่ยกล่องไว้แล้ว หมดแล้วค่ะ หม่องเก่าหมดแล้ว <laughs> อุตส่าห์ตัด เอ่อ แม่สมขาย <laughs> แม่นอยู่พี่นวล พี่นวลซอยกันเนาะ หาใส่สิมากินข้าวก่อนค่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเด้ พ่อเสมเรายังไม่ได้ทานข้าว โอ้ย ปวดอื้อกับปวด ง่วงนอนก็ง่วง นี่นอนจักตื่นกันแน่ จังไปปลูกหญ้าเนาะ คือสิมีแห้งดีไหม <laughs> โอ้ ตกมาซ้ำนี่กับพ่อซุ่มพ่อเย็นอยู่ค่ะ หญ้าดีใจหลายเติบ หญ้าได้ใส่น้ำ น้ำ โอ้ พี่กำลังจะกินสองพะนา เอ้ย หมูหนูเพิ่งจะ หนูเพิ่งจะกินไปเมื่อกี้เองนะพี่นวล พ่อเสมเพิ่งจะมาทาน กินเลยเด้อ เฮากินแล้ว รอพอเห็นมาไงเนาะ หิวข้าวเนาะ ทางนี้ สันก่อนเลยสันตัว อุ้ยแม่ตายยืนหลับ <laughs> ยืนรับยืนรับ อืม บรรยากาศดีนะคะ ช้างก็ง่วง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ จะได้ เตรียมตัวออกไปปลูกหญ้าก่อน โอ้ยสวัสดีค่ะพี่เตือนนั่น มันบอกว่าสิจบอะ มาเหนื่อยอยู่เอาเดี๋ยวว่างไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บอึพี่ปีก่อน ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนะคะ อืมฝนตก ลักกี้ยา ลักกี้ยา บุ้ม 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 ลักกี้ถอย ฝนโปรยโปรย บรรยากาศเย็นเย็น อ่าฝนหยุดแล้ว โอ้ยจะไปแล้วหรือพนะ สิไปปลูกหญ้าค่ะพี่เตือน มามาไปปลูกหญ้าซอยกันเด้อจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ปลูกหญ้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ปีไปเดินออกกำลังกายนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ อ่า เอาพี่ปีไปไว้บ้านน้องดาวเลยค่ะ จะได้เหงา พี่ปีเราถ้าไม่มีพ่อหรือว่าแม่ไปอยู่ด้วยนะคะ เขาจะเดินนะคะ เพราะว่าเขาไม่เห็นพ่อเห็นแม่นะ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไปอยู่ด้วยนี่ เขาจะอุ่นใจ เขาก็จะไม่เดิน ฮะฮะฮะถอยหลังมาอย่างอ่ะ ฮะ ถอยหลังมาทำไม เช็ดเช็ดเช็ดฮันลาฮันลาฮันลาฮันฮันลาฮันลาฮันลาฮันเร็วเร็วเร็ว อ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บให้แม่ก่อน จุ๊บจุ๊บว้า ฮันลาฮันลาฮันลาฮันฮันลาฮันฮันลาฮัน เฮ้ยหย่องบ่ขึ้นเลยบ่ได้ใส่ชุดงาม บ่ฮอนเลย เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงเอ่อเลิศรักเป่าแต่ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ bye bye นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่จ้า ฮันลาฮันฮันลาฮัน